คราวนี้เราจะเปลี่ยนไปเลนซ้ายกันนะใช้คันเร่งไว้ก่อนนะคะแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ แต่อย่าเพิ่งไปนะแล้วก็เช็คกระจกซ้ายแป๊บนึงไปได้ไหมคะ
ค่ะ
มองตรงด้วยนะคะมองตรงด้วยนะคะแล้วเติมคันเร่งไปก่อนแล้วดูซ้ายอีกทีไปได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้แล้วรีบมองตรงเลยค่ะว่ารถเรายังอยู่ในเลนไหม
ได้ ค่ะ
โอเคแล้วใช้คันเร่งไปด้วยนะถ้าเราไม่ใช้คันเร่งไปด้วยค่ะรถทุกคันจะเร็วกว่าเราหมดเลย
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ดูในกระจกเราไปได้ไหมคะ
ยังไม่ได้
รีบมองตรงเลยค่ะว่าเราอยู่ในเลนไหม ตอนนี้ไปได้ไหมเห็นไหมคันสีดำไกลเรามากอย่างเงี้ยค่ะเราไปได้เบี่ยงแล้วมองข้างหน้าเลยค่ะแต่ห้ามแตะเบรกนะนิดเดียวพอค่ะ
ไปได้
นี่แหละถ้าเราเบี่ยงแล้วไม่มองคันข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
โอเคแล้วเติมคันเร่งเลยค่ะ แล้วปิดไฟเลี้ยวเลย โอเคแล้วใช้คันเร่งไปเรื่อยๆนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหมไอ้นี่เหรอ
ชะลอแต่เบรกไว้นะคะ อันนี้เขาล้ำเราอยู่เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวา
โอเคดูกระจกขวานะค่อยๆปล่อยเบรกขึ้นมาอันนี้ยากหน่อยเดี๋ยวมองข้างหน้าด้วยค่ะไม่ต้องหักไปค่ะไปนิดเดียวพอแล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะแล้วมองคันข้างหน้าไว้ไม่ต้องหักไปขวาเลยค่ะอย่าไปมองคันนี้ค่ะมองคันข้างหน้าไว้มองแท็กซี่สีเหลืองไว้ค่ะกลับมากลับมา โอเคแล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ ลูกศรตรงพื้นเขาบอกว่ายังไงคะ
มันไปทาง นู้นได้
มองตรงค่ะมองตรงไว้แล้วเติมคันเร่งเลยค่ะเลนเราจะไม่มีแล้วข้างหน้าจะตันนะคะเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยค่ะเช็คกระจกขวาไปได้ไหม
ค่ะ มีรถมาคันนึง
มองตรงก่อนค่ะมองตรงก่อนเราอยู่ในเลนตัวเองไหมคะนี่แหละเรามองกระจกนานไป
แล้วนั่งคันนี้ไป
แล้วเติมคันเร่งมาทีละเลนทีละเลนค่ะแล้วเติมคันเร่งไปด้วยค่ะ
ไปได้
แล้วดูขวาอีกเลนนึงไปได้ไหม
ยังไม่ได้
ยังก็มองตรงเลยค่ะว่าเราอยู่ในเลนไหมให้กลับมามองข้างหน้าให้เร็วที่สุดนะเพราะข้างหน้าอันตรายที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
มองตรงๆไว้ก่อนนะคะ
ไปได้แล้ว
เบี่ยงแล้วมองทางข้างหน้ามองกระบะมองกระบะไว้ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวนะคะ เราเปลี่ยนไปเลนซ้ายนะตามป้ายถนนศรีนครินทร์กันนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอไว้ก่อนนะคะ แล้วขับตามเลนไปก่อนนะ โอเคแล้วดูกระจกซ้ายเราเปลี่ยนเลนได้ไหมคะ แล้วมองข้างหน้าค่ะมองข้างหน้าค่ะเปลี่ยนมาแล้วมองข้างหน้าเลยนะอย่าไปมองซ้ำแล้วนะคะ
เปลี่ยนได้ค่ะ
โอเคแล้วดูขอซ้ายอีกเลนหนึ่งตอนนี้ไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบี่ยงแล้วมองข้างหน้าค่ะมองข้างหน้าไปเลนเดียวค่ะเลนเดียวก่อน แล้วเท้ารอที่เบรกไว้นะค่อยๆโค้งนะเราโค้งอยู่เลนขวานะคะ คราวนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ ดูกระจกขวาไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แต่เรามาแล้วตอนนี้นะคะ ปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะปล่อยเบรกขึ้นมา อันนี้เขาหยุดให้เราแล้วค่ะค่อยๆไปนะคะ แล้วปิดไฟเลี้ยวก่อนค่ะปิดไฟเลี้ยวก่อน ไปช้าๆนะ
คันสีดำ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องมองรถที่ออกจากทางแยกตรงนั้นนะคะเราจะไปขอเลนใช้กับเขา
อ๋อ
แล้วก็ชะลอไว้นะคะ
แล้วต้อง เบรก
แล้วมองข้างหน้าด้วยนะคะถ้ามันยังไปไม่ได้ก็ปล่อยเบรกไปก่อนค่ะปล่อยเบรกไปก่อน
มีรถมา
ยังไม่ต้องเร่งเยอะนะแล้วดูซ้ายเราไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
คันนี้เข้ามาก่อนรอนะคะเท้ารอที่เบรกไว้เดี๋ยวหลังคันนี้เราไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เราก็ซื้อเวลารอไว้ก่อนค่ะ ปล่อยเบรกไปด้วยนะคะห้ามนิ่งนะคะเนี่ยระยะนี้เราไปได้เลยค่ะเบี่ยงนิดๆเติมคันเร่งด้วยนะคะ ไม่ต้องเบี่ยงเยอะค่ะแล้วมองข้างหน้าไว้มองข้างหน้าไว้ ถ้าเราใช้พวงมาลัยเยอะแล้วเราเติมคันเร่งไปด้วยก็ออกไปหาฟุตบาทนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลนซ้ายเราจะตันแล้วเห็นไหมคะเปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะเตรียมเปลี่ยนเลนแล้วมองตรงนะมือนิ่งๆไว้ก่อนค่ะ มือนิ่งๆไว้ก่อนแล้วดูขวาไปได้ไหม
ได้
เบี่ยงแล้วเติมคันเร่งมองข้างหน้าเลยค่ะเติมคันเร่งเลยค่ะเติมคันเร่งเลยค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเขามาใกล้แล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะคะแล้วหลังคันนี้เราไปได้ไหมคะ
ได้ได้
โอเคแล้วเติมคันเร่งเลยค่ะ แล้วเตรียมชะลอด้วยนะคะมีรถออกจากซอยด้วยนะแต่เราตรงไปนะคะ ออกขวาไปอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
คันนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาขอไว้ก่อนแล้วมองตรงด้วยนะคะอย่าเพิ่งดึงพวงมาลัยไปค่ะมองข้างหน้าด้วยค่ะมองรถตู้ไว้มองรถตู้ไว้
อืม
ใช่ค่ะ ถ้ารถมาเร็วเราก็รอก่อนแค่นั้นเองนะคะรอในเลนตัวเองนะคะกลับเข้ามาค่ะกลับเข้ามา
มีรถมา
แล้วเท้ารอที่เบรกไว้ค่ะ เรามองตรงด้วยนะอย่าไปมองคันนี้เยอะไม่งั้นเดี๋ยวเราชิดซ้ายเยอะเกินไป แล้วเตรียมหยุดรถนะคะรอก่อน เดี๋ยวต้องให้คันนี้เลี้ยวไปก่อนนะแล้วเช็คในกระจกว่าเราไปได้ไหม ถ้ายังไปไม่ได้รอก่อนนะคะ อันนี้ให้เขาผ่านไปก่อนนะคะ อย่าไปคิดว่าคันอื่นช้าแล้วก็จะให้จริงๆไม่มีทางเดี๋ยวหลังกันสีชมพูนะคะ
แท็กซี่สีแดง
ให้เห็นป้ายทะเบียนกันสีชมพูก่อนนะไม่ต้องสนใจมอเตอร์ไซค์ค่ะเติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ มอเตอร์ไซค์เราขอเขาได้เขาคล่องตัวกว่าเยอะนะคะมองสีชมพูไว้ค่ะมองสีชมพูไว้รถเราจะได้ดึงกลับมาทัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเลนซ้ายกันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้เลยค่ะ เติมคันเร่งไปด้วยนะแล้วเช็คกระจกซ้ายเปลี่ยนเลนได้ไหมคะมองตรงด้วยนะคะมองตรงด้วยมองตรงด้วยค่ะมองตรงด้วยค่ะมองตรงด้วยค่ะ
มีรถ มีรถ มีรถคันใหญ่
แล้วดูอีกทีไปได้ไหมคะ
ไปได้
มองข้างหน้าค่ะมองข้างหน้าว่าพวงมาลัยเราไปแค่ไหน แต่ตกใจอะไรก็แล้วแต่นะให้ยกเท้าทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวจะย้ายไปเลนซ้ายดูมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วมองไกลไปหารถกระบะตู้ทึบเลยค่ะ เห็นไหมถ้าเรามองไกลพวงมาลัยเราจะใช้น้อยๆเป็นแต่ถ้าเรามองใกล้เข้าหาฟุตบาทอะค่ะมันจะใช้เยอะ
อืม
อันนี้ขับตรงตามทางไปนะคะเดี๋ยวเราไปโค้งซ้ายกัน
อ๋อ พวงมาลัยมันใช้น้อยๆเอง
ใช่ค่ะต้องค่อยๆใช้นะคะมันเดี๋ยวเลนเราจะตันแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ เช็คกระจกขวาไปได้ไหม
ไม่ได้
แล้วมองตรงค่ะตอนนี้เราย้ายเลนมานานแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวเลยนะคะเห็นไหมถ้าเราจ้องกระจกนานมือไปที่ไหนเราไม่รู้เลยเพราะเราไม่ได้มองข้างหน้านะคะ
ค่ะ อืม
แล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะดูยากหน่อยเบี่ยงแล้วก็มองทางที่เราจะเข้าไปค่ะ ชะลอไว้นะคะชะลอไว้นะคะ
เข้าแล้ว
นี่ค่ะแล้วปิดไฟเลี้ยวเลย เห็นไหมด้านบนเขาบอกเป็นกลับรถนะคะก็ต้องชะลอเข้าไปนะ
อ๋อ
แต่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ เช็คกระจกซ้ายเห็นไหมรถบรรทุกตัวเล็กมาก
ค่ะ
มองข้างหน้าเลยค่ะเนี่ยเราเข้าเลนมาแล้วค่ะเลนเดียวพอ แล้วปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเลนเปลี่ยนทีละเลนนะเหมือนที่จดมาให้ครูณัฐนะคะ สีขาวเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ
แล้ว
เราก็เปิดไฟเลี้ยวด้วย
เลี้ยวขวาเหรอคะ
ใช่ค่ะ เปิดไฟเลี้ยวนะเดี๋ยวเราไปตามคันสีขาวนั่นนะคะตรงนั้นนะที่กลับรถเห็นไหม
อ๋อ
นี่แหละค่ะสุดถนนส่วนมากถ้าใต้สะพานต้องมีนะคะเราก็นำรถชิดขวานะเห็นไหมมันมีเลนให้เราอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมไปปุ๊บเราเจอทางตันแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นทางดังนั้นต้องเข้าไปช้าๆเน้นชะลอรถไว้ก่อนนะคะ นั่นแหละแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะเพราะเดี๋ยวเลนเราจะตันและตามลูกศรตรงพื้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่าเลี่ยงเยอะนะดูกระจกซ้ายนะคะไปได้ไหมหนึ่งเลน มองตรงก่อนนะถ้าไปไม่ได้รอให้พวกเขาผ่านไปก่อนค่ะแล้วเราไปช้าๆอย่างนี้แหละแล้วดูอีกทีไปได้ไหม
มีรถตู้
เห็นไหมรถตู้เขาช้าหรือเร็วค่ะตอนนี้เรามาแล้วนะคะมองข้างหน้าเลยค่ะเราขับต่อไปได้เลยค่ะ
อ๋อ เราออกไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแค่นี้แค่นี้ค่ะแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวเลยไหมเลนนี้เราขับได้แล้ว อันนี้เรามองกระจกนาน
อ๋อ
เราก็เลยย้ายเลนมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
เรากลัวรถตู้
เราก็เติมคันเร่งนะคะเติมคันเร่งนะ เราจะ